สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว RO ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำระบบใหม่นะครับที่จะเสริมความสะดวกสบายให้กับเพื่อนๆชาว RO ได้เปลี่ยน preset ต่างๆได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
นะครับก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลนี้ที่เพื่อนๆกำลังจะได้เห็นเป็นข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ test นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้า global มาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับวิธีเข้าระบบนี้นะครับกดมาที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็เลือกแถบที่ 3 ตรงนี้ครับจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับให้เราเนี่ยสามารถ setting ต่างๆได้นะครับผมโดยจะมีแถมเพิ่มมาให้เนี่ยประมาณ1 preset แล้วก็อีก 4 ที่มันล็อกอยู่นะครับเราสามารถเปิดได้ด้วย 50,000 เซนีนั่นเองนะครับถ้าเราต้องการจะเปิดนะครับในส่วนนี้เราทำอะไรได้บ้างนะครับ1นะครับเราสามารถตั้งชื่อได้นะครับว่าเฮ้ย preset นี้เนี่ยจะเป็น preset ของอะไรนะครับเสร็จแล้วเราก็เข้ามา edit ตรงนี้ได้ครับในส่วนแรกนะครับเราสามารถเลือกนะครับในส่วนของค่า status ที่เราต้องการจะใช้ได้นะครับอย่างอันนี้ผมก็ตั้งไว้เป็นแบบนี้นะครับอย่างอันที่2นะครับก็จะเลือกในส่วนของ skill นะครับว่าจะใช้ skill preset ไหนนะครับอันที่3นะครับเลือก preset ของอุปกรณ์สวมใส่นะครับว่าเราจะใส่อุปกรณ์สวมใส่ชิ้นไหนนะครับอันที่4นะครับเลือก preset ของเฟืองนะครับว่าเราจะใส่ preset เฟืองอันไหนนะครับอันที่5นะครับอันนี้จะเป็นการเลือก preset of แมวนะครับก็คือเราสามารถตั้งไว้ได้เลยว่าเฮ้ยถ้าเป็นหมวกนะต้องเป็น off อันนี้เรากดตกลงถ้าเป็นอาวุธต้องเป็น off อันนี้กดตกลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถมาตั้งได้ทุกชิ้นเลยนะครับแล้วก็อันต่อมานะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น preset ของ Nebula Part นั่นเองนะครับเราสามารถตั้ง Nebula Part ได้นะครับผมว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็น build เนี้ยเราต้องการให้มันใช้ Nebula อันไหนนะครับอันต่อมานะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น preset ของ rune นั่นเองนะครับเผื่อบางคนมี rune ฟาร์ม rune ล่าบอส rune PVP นะครับแยกกันออกไปนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็น preset ของขนนกนั่นเองนะครับเราก็จะสามารถ setting ได้ประมาณนี้เลยนะพอเรา setting หมดแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาโชว์หน้านี้ว่าเฮ้ยอันนี้ใช้ preset นี้นะอันนี้ใช้ preset นี้นี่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 สมมุติว่าเฮ้ยเราอยากจะสลับเรากดโป้งเดียวนะครับแค่นี้มันก็จะทำการสลับทั้งหมดตรงนี้ให้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายขึ้นมากๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันยังขาดหายไปนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของ deck card เนาะอาจจะไม่มีให้ตั้งค่า deck card นะครับแล้วก็ยังไม่มีให้ตั้งค่าในส่วนของNexus Engine นั่นเองนะครับไม่แน่นะครับอาจจะเข้าเซิร์ฟจริงแล้วเนี่ยอาจจะมีก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ test เนี่ยก็จะมีให้ดูประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับก็เรียกได้ว่า อย่างน้อยเนี่ยมันมาขนาดนี้มันก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถสลับได้โดยที่ไม่ลืมนะครับปกติเวลาเราเล่นนู่นเล่นนี่สลับไปสลับมามันก็จะลืมบ้างใช่ไหมแต่อันเนี้ยก็คือน่าจะดีขึ้นนะครับสำหรับหลายๆคนเนาะก็สามารถใช้งานได้แต่ว่าค่าเปิดก็จะอยู่ที่ 50,000 เซนนีนะครับเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับสูงสุดนี่เลยนะครับสูงสุดเนี่ยจะได้5 Preset นะครับที่เปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับแต่ว่าตัวเกมจะมีแถมตามสายมาให้นะครับอย่างตัว royal guard เนี่ยมันมี2สายใช่ไหมมันก็จะมีแถมตรงนี้มาให้นะครับเราก็จริงๆเราก็สามารถเข้าไป edit ได้นะครับเราจะใช้แค่2อันที่มันมีให้เริ่มต้นก็ได้หรือถ้าเป็นพ่อค้าอย่างเงี้ยอาจจะมีให้3อันเนาะเพราะว่าพ่อค้ามันมีทั้งหมด3สายอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่ก็จะเป็นระบบ one click เปลี่ยนทุกอย่างนะครับคลิปจะสั้นๆนิดนึงนะครับทุกคนแต่ว่ามาอธิบายแบบรวดเร็วนะครับก็หวังว่า ระบบนี้นะครับจะช่วยให้เพื่อนๆที่เล่น RO เนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับเห็นว่าคลิปนี้เป็นข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับยังไงฝากเพื่อนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ได้ทำคลิป RO ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ